ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าครับว่าไอ้จังหวะในการฝึกเนี่ยนะครับมันเหมาะกับเป้าหมายแต่ละเป้าหมายอย่างไรบ้างนะครับ ถ้าใครก็ตามครับที่มีเป้าหมายในเรื่องของการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ ในมุมของเทรนเนอร์นะครับผมเราจะเรียกมันว่าการฝึกแบบ hypertrophy นะครับคือการเพิ่มขนาดของมวลกล้ามเนื้อของเราครับ โดย tempo ที่เราจะใช้นะครับคือจะมีอยู่ สอง ตัวหลักๆครับ นั่นคือ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับ อีกรหัสหนึ่งนะครับคือ สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ เหมือนให้หวยไหมนะครับ อย่าเพิ่งตกใจครับผมนะครับ สาม หนึ่ง สอง ศูนย์ ครับ หมายถึงว่าจังหวะผ่อนเราจะต้องผ่อนเป็นระยะเวลา สาม วินาทีนะครับ และเราจะค้างไว้ที่ตัวของ bottom pause ก็คือตัวต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ หนึ่ง วินาที และเราจะใช้แรงในการผลักออกไปครับผมใช้เวลา สอง วินาทีครับ และจังหวะที่เป็น top pause คือจังหวะบนสุดนะครับ คือศูนย์แปลว่าอะไร คือเราจะไม่หยุดไง คือเราไปต่อนะครับ ดังนั้นนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นท่า bench press ครับผม เราจะผ่อนลง สาม วินาทีนะครับ ค้างไว้ หนึ่ง วินาที ดันออกไป สอง วินาที และไม่หยุดนะครับผมผ่อนต่อ สาม วินาทีนะครับ ค้างไว้ หนึ่ง วินาที และดันออกไป สอง วินาที แบบนี้ครับผมจนกระทั่งคุณหมดแรงครับ หรือคุณสามารถใช้กับอีกรหัสหนึ่งก็ได้ครับ คือผ่อนลง สี่ วินาทีนะครับ ไม่ค้างนะครับผมไปต่อ สอง วินาที ผ่อน สี่ วินาที ไปต่อ สอง วินาทีทำตัวเหมือนไฮดรอลิกเข้าไว้ครับ คือเคลื่อนไหวอย่างต่อเนื่อง เนิบนาบ แต่เน้นๆครับผมครับ คุณต้องฝึกจนกระทั่งคุณหมดแรงครับ ในการฝึก tempo นี้ครับ คุณจะพบเจอกับความทรมานอันแสนสาหัส ไม่ว่าคุณจะฝึกท่าไหนก็ตามครับผมนะครับ เนื่องจากว่าตัวของ tempo ครับ เป็นตัวกำหนด tension หรือว่าความเครียดที่เกิดขึ้นบนตัวของกล้ามเนื้อของคุณนั่นเองครับผม ดังนั้นครับ เมื่อคุณรู้รหัสนี้แล้วครับผมครับ ลองเอาไปใช้ดู ผมบอกเลยว่าคุณจะเจอมิติใหม่แห่งการเพิ่มกล้ามเนื้อของคุณเลยครับ